ขอโอกาสภันเตแล้วก็หมู่สงฆ์ทุกรูปนะครับ เจริญธรรมแม่ทัสสะแม่ชีญาติโยมทุกทุกคน
เอาไว้เวลาเพื่อน
ฝนตกอีกแล้ว
ไม่ไหว คนมาก่อน
วันที่ยี่สิบเก้าของวันที่สาม หลวงพ่อดวงดีท่านส่งบทกวีธรรมะมาให้ ชื่อว่าพึ่งตนพึ่งธรรม สมณะดวงดี อดีตท่านเจ้าวาดทางเชียงใหม่นะ พุทธธรรมพุทธพจน์จดจำไว้ ว่าถ้าใครประสงค์จำนงหมาย มีชีวิตสุขสันต์ไม่อันตราย ควรขนขวายพึ่งตนเป็นคนดี คือฉลาดรู้ขยันหมั่นประหยัด มัธยัสถ์สัตย์ซื่อระบือสี โอนอ่อนน้อมน้ำใจมีไมตรี ไม่นายหนีเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือคน ทนอดออมยอมสละให้อภัย ต่อศัตรูตลอดไปไม่สับสน จำใส่ใจใจเย็นไม่เห็นแก่ตน สุดประเสริฐเลิศล้นยอดคนจริง ฉะนั้นอย่ากังวลอย่าหม่นหมอง เชิญพี่น้องมิตรสหายทั้งชายหญิง รีบพึ่งธรรมเถิดหนาอย่าประวิง แล้วจะยิ่งเจริญสุขสิ้นทุกภัย รีบพึ่งตนพึ่งธรรมเนาะ วันนี้เราก็มาทำบุญระลึกถึง คุณแม่คุณ พี่นะ ซึ่งเป็นผู้ที่ พาพวกเราทำดีมาก่อนนะคุณยายพุทธเนี่ยนะก็เป็นแม่ ของคุณโยม ยายปอนยาย <laughs> ไม่ใช่ โยม รำไพเนาะ นึกถึงตอนเด็กๆคุณยายก็จะพาลูกไปทำบุญทำความดีสอนนั่นนี่นะความดีทุกสิ่งทุกอย่างให้ เมื่อท่านจากไปแล้วก็ทำความดีสืบต่อท่านนะ ก็คือทำบุญ นะ ท่านเป็นผู้ที่นำความดีมาให้เรามาให้ ชีวิต ให้จิตวิญญาณ พวกเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนานี่ มีโชคหลายชั้นนะ เขาพบศาสนาอื่นเขาก็ ก็อย่างนั้นงั้นแหละมันไม่พ้นโทษพ้นเวรพ้นภัย นะ ไม่เหมือนพุทธศาสนาแท้จริงนะ ที่ สามารถนำพาผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์พ้นเวรพ้นภัยได้อย่างเด็ดขาด เอวัง
วันนี้ ท่านโสโทอารัมภบทว่า เป็นการระลึกถึงบรรพชน แม่พุทธผู้ ดูแลดูแลอุปถากวัด แล้วก็คุณบุญหลาย ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีเราก็มาทำบุญในโอกาสอันควร ในวันนี้ พอดีทำให้หลวงพ่อนึกได้ว่าเออปีนั้นหลวงพ่อก็จำพรรษาอยู่ปีที่ บุญหลายเสียชีวิตไป แล้วท่านก็ก่อนหน้านั้นท่านก็บอกว่า หลวงตาแก่นมั่นนี่ เป็นมะเร็งมาหลายปีแล้ว คนที่หลัง ไม่ตายสักที ไอ้คนคนคนที่หลังเป็นที่หลังตายก่อนท่านพอสุดท้ายแล้วท่าน ปีนี้ก็ท่านบอกว่าจะออกพรรษาได้แล้ว น่าจะได้อยู่ถึงพรรษา ก็ดีใจนะ เห็นท่านเดินวันนี้ก็คล่องแคล่วดี จากการที่ท่านบอกว่ามาอยู่สวนป่า มาอยู่สวนทำร่วมใจแล้วนี่ก็จะ ทำให้อายุยืนได้ แล้วก็จากการที่ไปฟังผลตรวจ ก็บอกว่ามันลดลง นี่ก็คือใจท่าน กายป่วยใจไม่ป่วย อันนี้สำคัญ ดังนั้นในการที่เราจะรักษาใจของเราได้นี่ เราก็ต้องมีศีล ศีลนั่นแหละจะคุ้มครองตัวเรา ศีล จะนำเราไปสู่ความสุขไปสู่สวรรค์ ไปสวรรค์นิพพานก็ได้เพราะศีลนั่นแหละ ซึ่งศีลนี่จะเป็นเบื้องต้น เป็นเกราะป้องกันตัวมารมันจะไม่เห็น อันนี้ก็ เห็นแล้วก็ถูกต้องตามไปด้วย สวนป่าสัทธาธรรมเราก็จะมีวันที่ยี่สิบสี่ กันยายนนี่ จะเป็นวันระลึกถึงบรรพชน ของ ชาวสวนป่าสัทธาธรรม ที่ได้ ล่วงลับไปแล้ว ก็มีหลายมีหลายคน มี มีหลายรูป มีพระหลายรูป ก็เราเคยจัดมาหลายปีแล้วแหละ แล้วก็ปีนี้เราก็จะนิมนต์เราก็ได้นิมนต์เป็นประจำ ท่านสุภัทโทไปเทศ ไปรำลึกถึงคุณงามความดีผู้จากไป ก็ วันนี้ก็เรามาระลึกถึงบรรพชนที่นี่ ก็ถือว่า เป็นเรื่องดี ก็หลวงพ่อก็ถือรู้สึกว่าดีใจนะที่ได้มาร่วมกับพวกเราในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาแล้วก็บุญนั้นมันได้แล้วแหละตั้งแต่คิดที่จะทำแล้ว ก็พอดีแล้วมันได้แล้ว ก็เอาเข้านี้ก็แล้วกันเนาะ สาธุ
ฟังธรรมจากหลายๆรูป หลวงพ่ออาจารย์มั่นบอกว่าบุญ เป็นของเฉพาะตนนะนะ มาหลวงพ่อธรรมดานี่ เพิ่นเอาสิบ สิบอย่างหลังตาย ผู้ใดเขียนมาก็บ่รู้ แต่มีข้อแรกนะ เมื่อเฮาตายไปเนี่ย เขาสิฮ้องไห้นำเฮาชั่วโมงหนึ่งว่าซั่น ต่อจากนั้นเขาสิมานั่งวางแผนเผาเฮาว่าซั่นแม่ <laughs> เออเนาะ ไอ้ไห้ชั่วโมงเดียวนี่แม่นบ่ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าบ่ อันนี้พุทธเจ้าตรัสใน บทสวดอทาสิเมเนาะ การฮ้องไห้ระลึกถึงคนที่ตายไปแล้ว ก็บ่ได้ส่งผลหยัง ต่อคนที่ตายไปแล้ว เขาตั้งอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นว่าซั่นคำนี้ลึกซึ้งมากนะ บ่ว่าการฮ้องไห้การทำบุญให้การเฮ็ดอิหยังก็สร้าง กับคนที่ตายไปแล้ว เขาเป็นอยู่จังใดก็เป็นอยู่จังซั่น หมายถึงว่าเขาบ่ทันตายเนี่ยเขาเป็นอยู่จังใดล่ะเขาอยู่ในภพใด จิตวิญญาณเขาเป็นจังใดเขาเป็นนรกเขาเป็นสวรรค์ ก็เป็นของเขา เขาตายไปแล้วเฮาสิเฮ็ดจังใดก็สร้างมันบ่ได้ไปเปลี่ยนแปลง อีหยังเขา แม้แต่เฮาเอง เฮาก็เปลี่ยนแปลง ตัวเฮาโดยตนเอง นะดังหลวงพ่อแก่นมันว่าบุญเป็นของเฉพาะตนนั่นล่ะ แต่ว่าจังใดก็ตามก็ต้องอนุโมทนากับญาติโยมล่ะ ที่ระลึกนึกถึงเนาะ เอ่อหลวงพ่อว่ายายพุทธนี่เป็น ยายพุทธนี่เป็นแม่ท่ายก นะหลวงพ่อแม่ท่ายกวัด อาตมาจื้อคำเว้าคำเดียวของยายพุทธได้ เรามาวัดเราก็มาถามท่ายกวัดว่า มาอยู่วัดมันเถียงพระบ่ล่ะว่าซั่น <laughs> อดีตอาตมาจื้อได้ตลอด แต่ว่าต้องบอกให้ฮู้นะวัดสวนธรรมนี่สอนให้เถียงนะ บ่สอนให้อีหยังกับเจ้าข้าเจ้าข้าเจ้าข้าแต่บ่มีทาง วัดสวนธรรมนี่คันบ่เถียงบ่มันศิษย์วัดสวนธรรมนะ ต้องเถียงถกต้องเว้ากัน พอเฮาถือว่านั่นคือการปฏิบัติธรรมนะ จนมีคนบอกว่า มาอยู่วัดสวนธรรมนี่บ่เห็นปฏิบัติธรรมเลยมีแต่เฮ็ดเวียก ว่าซั่นนะ เอาเฮ็ดเวียกแล้วปฏิบัติธรรมเนาะหลวงปู่พุทธทาสก็สอนการทำงานคือการปฏิบัติธรรมหลักมรรคมีองค์แปดก็ การเฮ็ดงาน ก็ถือว่าเป็นหลัก ของการปฏิบัติธรรม นะอีหลีแล้ว การที่เฮาใช้ชีวิตปกติเนี่ยมีผัสสะโดยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย แล้วเมื่อเกิดผัสสะแล้วเกิดเวทนา เกิดอาการเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นที่จิต เมื่อเช้านี้แห่งฟังหลวงพ่อมันเทศน์ ท่านเว้าถึงกรรมฐานเนี่ย กรรมฐานของพุทธก็คือ เกิดเวทนาเนี่ย นะแล้วก็ตามฐานะของเฮาเฮา ฐานะของเฮาเนี่ย จังเฮา ควรที่จะปฏิบัติศีลห้าเนี่ย ควรที่จะฝึก เอาศีลห้ามาปฏิบัติมาใส่กับชีวิต นะ คันเฮาตั้งใจเอาศีลขึ้นมาปุ๊บ การปฏิบัติศีลก็ต้องมีข้อ เอ่อ งดเว้นเห็นบ่พอเกิดการงดเว้นเนี่ย มันก็สิเกิดเวทนามันสิเป็นเวทนาแบบใดเนกขัมมะเวทนา นะเกิดจากการงดเว้นจากการพยายามลดพยายามละนี่มันก็เกิด ทุกข์คือกันแต่มันเป็นทุกข์ที่จะนะ ลดละ ต่อสู้ เพราะนั้นการสู้กับกิเลสเนี่ยมันบ่ทุกข์เด้แต่มันเป็นความทุกข์ ในเชิงเนกขัมมะ ความทุกข์ในเชิงที่ว่า คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็สิเจริญเฮาก็สิประเสริฐขึ้น เฮาก็สิดีขึ้น นะเพราะนั้นการต่อสู้กับกิเลสคันคน เฮียนธรรมะจริงๆต่อสู้จริงๆเนี่ย มันแน่นอนว่า กิเลสมันเฮ็ดให้เฮา บ่ธรรมดาหรอก แต่ว่าคนส่วนมากซุมื้อปฏิบัติธรรมคือไปนั่งเอาโลด บ่เว้าถึงศีลถึงหยังก็ไปนั่งเอาถ้าบ่นั่งถือว่าบ่ได้ปฏิบัติธรรม ว่าไปโน่นเลยนะหลายๆคนนะ ทั้งที่อีหลีแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าในหลักมรรคองค์แปดนี่ขอได้เลยว่าให้นั่ง ไปอ่านเบิ่งเลยหลักมรรคองค์แปด แต่ปฏิบัติธรรมเนี่ยปฏิบัติทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดเข้าห้องน้ำห้องส้วมพายบาตรพาดสังฆาติไปอ่านเบิ่งเลยในหลักสติปัฏฐานสี่ ปฏิบัติธรรม ทุกอิริยาบถ ให้ฮู้กายนี่ก่อนเนี่ยแล้วกายก็เรื่องลึกซึ้งครับ มันเรื่องธรรมดานะ เพราะสั้นก็ อนุโมทนาล่ะก็ญาติโยมสุผู้สุคนเนาะระลึกนึกถึง วัดสวนธรรมนี่ก็ประหลาด ทำทั้งบุญระลึกถึงคนตายทำทั้งบุญ วันเกิด มันมีวัดอันประหลาดอยู่วัดบ่กี่วัดดอกนะประเทศไทยเนี่ยนะ เฮ็ดอีหยังฮะ ระลึกถึงวันเกิดผู้ใด สองคนบ่ อ๋อวันเกิด ภาวนาผู้ดีกับคุณไก่นี่ซื้อหรือซื้อว่างใดนะ ฮะ สศิธรเวรุวนารักษ์ เอ่อจื่อได้แล้ว อันนี้เป็นวันเกิดของ สองคนนี้วันที่สามสิบ คือมื้ออื่นนะเอามาโฮมกันใส่กับบุญระลึกถึงคนตายเลยแม้ วัดอันนี้เนาะ <laughs> เขาบ่เฮ็ดดอกทั่วไปนะแต่ของเฮานี่เฮียนธรรมะ เอามาโฮมกันโลดเพราะเฮาถือว่าพร้อมยามใดดียามนั้น พร้อมที่จะเฮ็ดสิ่งดีงามนี่นะ เลิกดีมงคลดี ก็คือการกระทำดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นะนี่จำไว้ในหลักของพุทธนะ ผู้ใดเป็นชาวพุทธยังไปหามือหาเว้นหาเวลา นะไปดูหมอดูเลขว่ามือนี่วันนี้ยามนี่ล่ะคันเฮ็ดละสิดี อันนั้นบ่แม่นพุทธ พุทธนี่พร้อมละ นี่ วันเกิดเอามาโฮมใส่วันระลึกถึงคนตายเลยเพราะว่าพร้อมมื้อนี้ แม่นบ่อีหลีแบ่งกันมาเฮ็ดคนละมื้อก็ดีนะพระก็สิได้ฉันอีหยัง <laughs> ดีๆซุมื้อ <laughs> นี่หมู่เจ้ามาโฮมกันมื้อเดียวแม่ นะมื้อต่อไปก็มีอยู่สามย่ายเท่าละบัดนี้ <laughs> มื้อนี้ก็แผ่นกล่องไปเบิ่งที่ละมีเศร้าสามสิบพุ่นนะ พอมาโฮมกันหลายๆแม่นบ่แต่ก็บ่เป็นหยัง ฮะ บ่เอาเอาก็ขออนุโมทนาสุผู้สุคนเนาะ นะก็ตั้งใจทำความดี ทำบุญให้แก่ตนเองให้ได้ก็แล้วกันนะก่อนที่เฮาสิล่วงลับจากโลกนี้ไป ทำบุญคือทำการชำระกิเลสให้ตนเองให้ได้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้แล